ภายในบ้านเนี่ยไม่ควรมีประตูตรงกันสามบาน
อา ประตูแต่ละบานเนี่ยแทนโลกคนเป็นคนตายโลกภายหน้า
ประตูตรงกันเนี่ยมันต้องตรงกันอีท่าไหนเหลื่อมนิดนึง <laughs> อย่างนี้นับได้ไหมนาฬิกาตายเนี่ย
อา ครับอา
ไม่ควรแขวนไว้ในบ้าน
มันก็เปรียบเสมือนว่าการโคจรการเดินทางของเวลาเนี่ยในบ้านเนี่ยมันได้หยุดลงแล้วมันเป็นความเชื่อ
อืม ประตูสีดำเนี่ยเป็นไงอาจารย์
ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะแต่จะมีผลคือประตูสีแดงทางทิศไหนควรจะนำคนตายออกไปเพื่อไม่ให้อุจจาตาให้คนที่ยังอยู่เนี่ยแบบจิตตกว่าเฮ้ยมีคนตายแล้วนะคือแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนไปเลย
อ๋อ โอ้อันอันนี้น่าสนใจ
วงเล่า Exclusive.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา
วงเล่า
Exclusive
ครับผม
วันนี้อยู่กับผม นิวเยียร์ครับผม
ครับผมแล้วผมอาจารย์ไผ่คนเดิม
อืม
ครับ
ไม่ได้เจอกันนาน
<chuckles> ครับ
อ่าได้กลับมา อี พี นี้ อี พี เท่าไหร่เนี่ยสิบแปดแล้ว
สิบแปดอ่า
โอ้เราเดินทางกันมานี่ก็จะสิ้นปีแล้ว
ใช่ครับ
เออก็วันนี้มีเรื่องสงสัยก็เลยต้องมาพบ
<laughs> อ่า
<laughs> วันนี้มีอาถรรพ์ประจำบ้านอาถรรพ์ประจำบ้านนี่คือเรียกได้ว่าทุกบ้านในเมืองไทยจะต้องเจอ
อ่า ครับ
ผู้ใหญ่ต้องปลูกฝังมาแน่นอนไม่ว่าจะเล็กน้อยจนถึงใหญ่โตก่อนเข้าเรื่องอาถรรพ์ประจำบ้านวันนี้ขอบคุณสถานที่ก่อน
ครับผม ครับผม
Big Nose Shop ยังคงให้สถานที่กับเราเช่นเคยให้มาหลาย อี พี แล้ว
ครับ
หวังว่าจะอยู่ยาวๆอ่ะอาจจะแปลกหน้าแปลกตาไปแต่ว่าเราก็จะจัดให้มันสวยขึ้นไปเรื่อยๆนะอ่ะเข้าเรื่องอาถรรพ์ประจำบ้านเนี่ยคำว่าอาถรรพ์นี่ก็คือสิ่งไม่ดีถูกไหมอาจารย์
นะ <chuckles> ใช่ครับ
แล้วสิ่งไม่ดีเหล่านี้เรื่องเนี่ยเรื่องราวในบ้านเรื่องอาถรรพ์ในบ้านเนี่ย
อ่า
มันเกิดขึ้นกับคนไทยมานานไหม
เกิดขึ้นมานานแล้วตั้งแต่เรารู้จักการปลูกบ้านสร้างเมืองสร้างอ่าโบสถ์วิหารสร้างสถาน
อืม คนเราเริ่มรู้จัก
อ่า
อาถรรพ์เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มสร้างกันมาเลยเหรอ
อ่า ใช่ครับตั้งแต่เราเริ่มสร้างกันมา
โอ้โหนั้นมันก็ นานมากนะ
ใช่
คือตั้งแต่เราเริ่มสร้างก็คือเริ่มมีอาถรรพ์ทางทิศทางการสร้างนู่นนี่นั่นแล้ว
ใช่ครับอา
อ่ะเราเข้าเรื่องแรกเลยไหม
ครับผม
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเคยได้ยินเรื่องนี้
อา
แล้วผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยทำเออคือห้ามนอนทิศตะวันตกเขาบอกว่าเป็นทิศที่คนตายนอน
ครับ อา ใช่
เป็นทิศที่ไม่ดีนอนแล้วจะป่วยไม่สบายมันเป็นยังไงอาจารย์
อา การที่เราห้ามหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตก
อืม
เป็นเพราะว่าโลกเราเนี่ยมันมีขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกการที่เรานอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราหันหัวเนี่ยนอนไประนาบเดียวกับทางโลกหมุน
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
มันจะให้ทำให้พลังงานบางอย่างในตัวเราเนี่ย
อืม
มันอาจจะเพี้ยนไม่ดีทำให้เจ็บป่วยก็ได้แล้วอย่างหนึ่งคือการห้ามหันหัวไปทางทิศตะวันตกเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรานอนแล้วเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเสียสุขภาพจิตเพราะว่าพระอาทิตย์มันขึ้นทางตะวันออกแล้วเราไปนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกมันเหมือนกับว่ากว่าพระอาทิตย์มันจะ
อืม มาถึง
มาถึงโคจรเจอเราเนี่ย
อ่า
ทำให้เราระบบประสาทความคิดอะไรบางอย่างอาจจะผิดเพี้ยนไปได้
อ่าอันนั้นในด้านของความเชื่อ
นะ ความเชื่อนะครับ
อ่ะแต่ที่ผมพอจะทราบมาในด้านของ
อ่ะ
ทฤษฎีความเป็นจริงก็คือพอมันทิศตะวันตกเนี่ย
ครับ อา
กลายเป็นว่ากว่าพระอาทิตย์จะมาถึงใกล้เคียงกับเมื่อกี้เลย
ใช่ครับ
มันกลายเป็นช่วงบ่าย
อา
พอช่วงบ่ายมันร้อนมาก
ครับ
กำแพงเรามันเก็บสะสมความร้อนไว้
ใช่ครับ
พอตกกลางคืน
อา
มันคลายความร้อน
ใช่ครับ
เขาก็เลยบอกสันนิษฐานว่าเอ้ยมันคือการพอหันหัวไปงั้นน่ะความร้อนมันไหลออกมันทำให้เราอาจจะนอนไม่สบายหรืออาจจะป่วย่
อา ใช
ได้
ใช่ครับ
ก็คือใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
อ่าแสดงว่านี่คือทฤษฎีที่คาบเกี่ยวกันอยู่ที่ว่าคุณจะฟังทางไหนมา
ครับ ใช่แต่ว่าเรื่องทิศทางเนี่ย
อ่า
ก็คือการหันหัวไปทางทิศตะวันตก หรือมีห้องนอนทางทิศตะวันตกเนี่ย
อืม
มันก็จะไม่ดี
อืม
อย่างที่ อ่า จารย์นิวว่า พระอาทิตย์มันส่องอยู่ในห้องอะไรต่าง ๆ นานาเนี่ย กว่าเราจะเข้าห้องนอน ความร้อนในห้องมันก็คายมาหาเราเนี่ยทำให้เราอาจจะสุขภาพไม่ดี
อืม อืม
อา
อ่าอ่ะแล้วคราวนี้เขาบอกว่าอ่ะทิศตะวันตกเนี่ยถ้าตัดเรื่องพระอาทิตย์ไปนะ
นะครับ อา ครับ
ทิศตะวันตกคือทิศของคนตายหันหัวไปทางนั้น
อา
มันคือยังไง
ตามความเชื่อของคนโบราณเนี่ย
อ่า อ่า
เวลาเขาจะนำศพหรือผู้เสียชีวิตเนี่ยออกจากหมู่บ้านหรือออกจากเขตบ้านเขตเมืองเนี่ย
อืม
เขาจะเอาร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยออกไปทางประตูผี หรือประตูทางทิศตะวันตก
อืม
เพราะเป็นเชื่อว่าเป็นทางทิศอัปมงคล เป็นทางทิศที่ผีผ่านผีเดิน
อ่า
อะไรต่าง ๆ นานา แต่ถ้ามุม แต่ถ้าเรามองในมุมมองของการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมหรืออะไรเนี่ย
อืม
อาจจะทำให้ว่าแบ่งเป็นสัดส่วนว่าทางทิศไหนควรจะนำคนตายออกไปเพื่อไม่ให้อุจจาตาหรือไม่ให้
อืม
ให้คนที่ยังอยู่เนี่ยแบบจิตตกว่า เฮ้ยมีคนตายแล้วนะคือแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนไปเลย
อ่า โอ้อันอันนี้น่าสนใจ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าถ้าฟังจากตามที่อาจารย์ไผ่บอกเมื่อกี้เท่ากับผมเห็นภาพเลยนะ
ครับ
ว่าเอ้ยถ้าคนเราอยู่รวมกันเนี่ยมันอาจจะต้องเอาออกทางทิศนั้นทิศเดียวนะเพื่อที่จะเออเลี่ยงเด็กเลี่ยงคนนู้นคนนี้เห็น
อา ใช่ครับ
หรืออาจจะเลี่ยงเลี่ยงเชื้อโรคในสมัยก่อน
อา
อ่าอ๋ออ๋ออันนี้น่าสนใจ
อาครับ ครับ
แต่ก็อย่างอย่างที่เราเราไม่ได้มาบอกว่าคุณควรจะหันไปทางไหนเพราะเอาตามความจริงเลยนะ
อา ครับ
ผมก็นอนทิศทุกทิศเลยเรียกได้ง่ายๆผมเป็นคนที่ชอบจัดห้องนอนแต่งห้องนอนอย่างตำลึงก็จะรู้
อา ครับ
ผมหันหัวไปทุกทิศ
อา
ก็จะมีบางครั้งที่ถึงจุดที่มันหันมาทิศตะวันตก
อือฮึ
ผมรู้สึกว่าอ่ามุมนี้ผมได้มันสบายต่อการสะดวกต่อการใช้งานของผม
อา ครับ
อย่างนี้ผมพลาดอะไรไหมหรือว่ามีข้อเสียอะไรไหม
ถามว่ามีข้อเสียอะไรไหม มันก็ไม่มีข้อเสียอะไรมาก
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าความเชื่อของการหันหัวนอนหรือทิศนอนน่ะของคนสมัยก่อนเนี่ย
อืม
ต้องอย่าลืมว่าวัสดุที่เขาก่อสร้างบ้านเมืองของเขาอะในสมัยก่อนกับสมัยเรามันแตกต่างกัน
อ่า อ่า
อา นะครับ อย่างของเราเนี่ยสมัยนี้อยู่ในห้องอยู่ในตึก
อ่า
อ่า มันอาจจะไม่มีผลมากเรื่องความร้อน เพราะเราก็เปิดแอร์ได้ อาอย่างงี้เป็นต้น
อ่าแล้วก็ถ้าเป็นสมัยนี้ในอ่าในเมืองอย่างเรา
ครับ
คอนโด
อา
ผนังห้องเรามีห้องอีกเข้าห้องข้างๆกั้นอยู่แล้ว
ใช
ยัง่ไงพระอาทิตย์ก็มาไม่ถึงถูกไหม
<chuckles> ใช่
อ่าก็ในทางทฤษฎีอาจจะก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครมีความเชื่อคุณก็ทำตามในสิ่งที่คุณเชื่อ
ก็ไม่เป็นไร ใช่ครับ
ก็ไม่ได้เรื่องผิดอะไร
ใช่
เราไม่ได้บอกว่าฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนถูก
ครับ
แต่ก็เราก็มาแนะนำ
ก็เรื่องการนอนนี่เราก็ต้องรู้ว่าเรานอนเพื่ออะไร เพื่อตามเหตุตามปัจจัย
อืม
เพื่อเราจะพักผ่อนร่างกายเรา
อืม
ก็ให้เราพักผ่อนร่างกายให้เพียงพอแค่นั้น
อืม
การหันหัวนอนทิศนู้นทิศนี้มันอาจจะมีผลมีส่วนบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ทั้งหมดในการดำเนินชีวิตของเรา
อืม นอนยังไงก็ได้อย่าไปโดนตัวเมียตอนหลับ
นะ
อืมอันนี้คืออันตรายเพราะอาจารย์ไผ่เจอมาแล้วอ่ะไปเรื่องต่อไปครับ
ใช่ อืมอ่ะ
ผู้กำกับก็จัดเต็มวันนี้นานๆผมมาที
<laughs> ครับ
ภายในบ้านเนี่ยไม่ควรมีประตูตรงกันสามบาน
อ่า อ่าฮะ
เพราะว่าเป็นความเชื่อของแบบโลกวิญญาณที่จะเดินผ่าน
อ่า
มันคืออะไรอาจารย์เรื่องนี้
ถ้าเราจะมองในเรื่องหลักความเชื่อว่าไม่ควรมีประตูตรงกันสามบาน
อืม อืม
เพราะเชื่อว่าโลกอ่าประตูแต่ละบานเนี่ยแทนโลกคนเป็นคนตายและ โลกภายหน้า
อ่า
ก็เหมือนกับว่าประตูคนเป็นประตูสัมปรายภพก็คือโลกประตูที่มันจะผ่านไปอีกมิติหนึ่งอีกมิติหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่าโลกทั้งสามเนี่ยมันเชื่อมกัน
อืม อืม อ่า
มันก็เป็นความเชื่อของคนโบราณโบราณที่ไม่ให้ประตูตรงกันเหมือนกับประตูเราตรงกันเนี่ยหนึ่งบานสองบานสามบานเนี่ยมันตรงกันเนี่ย
เอางี้ก่อนก่อนที่จะผลมันเป็นยังไง
อ่ะ
ประตูตรงกันเนี่ยมันต้องตรงกันอีท่าไหน
อีท่าไหนทั้งวงกบวงกบประตู
อย่างอ่ะสมมตินี่คือบานแรก
อ่า
บานสองอยู่อย่างนี้เลย
ใช่
บานสามอย่างนี้
ใช่
นี่คือหนึ่งแล้วถูกไหมหนึ่งสองสาม
สองสามใช่ครับ
มีตรงตรงมีตรงอื่นอีกไหมถ้ามุมสมมุติถ้าหนึ่งสองตรงกัน
หลักๆอ่า
สามเฉียงงี้ได้ไหม มีผลไหม
ไม่มีผล
ก็คือต้องตรงกันเป๊ะๆซึ่งอาจจะหายากหน่อย
ตรงกันเป๊ะๆอ่า หายากหน่อยในเมืองไทยจะไม่ค่อยทำกัน
ใช่
นะ
อ่าอ่ะผลมันเป็นยังไงสมมุติถ้าตรงกันอย่างนี้
ผมวันนี้ถ้าตามความเชื่อก็จะว่าเป็นทางผีผ่าน
อ่า
จะดึงดูดผีสัมภเวสีเนี่ยเดินผ่านเข้าบ้านเราให้เขาไปอีกมิติหนึ่งของเขา
อืม
อันนี้คือหลักความเชื่อแต่ถ้าหลักตามความเป็นจริงแล้วมันก็คือว่าการแบ่งสัดส่วนของบ้านเนี่ยถ้าสมมติมีคนภายนอกที่ไม่ใช่คนในบ้านเราเนี่ยเห็นประตูตรงกันสามบานเนี่ย
อืม อ่า
เขาก็จะสามารถมองซ้ายมองขวาเกี่ยวกับทรัพย์สินภายในบ้านเราได้
อ่า แต่ในกูส่องบ้านนู้นก่อน
อ่าอุ๊ยนะตรงกัน
เนี่ยนะตรงกัน กูเห็นทุกห้องเลย
อ่า
อ่านี่น่าสนใจ
นี่ อ่าเรื่องความปลอดภัย
อ่า
เรื่องหนึ่งนี่แหละเขาถึงให้ทำประตูเยื้องกันซิกแซกอ่ะเพื่อป้องกันคนภายนอกมองเข้ามาแล้วจะเห็นอะไรภายในบ้านเราด้วย
อ่า อ่ามันก็คืออีกหนึ่งกุศโลบายของโบราณโบราณโบราณเรา
ใช่ใช่ครับ ก็โดยโดยประมาณนี้นะใช่ครับก็จะเหมือนเรื่องที่ผมพูดไปใน
โดยประมาณนี้ อ่า
อี พี ที่แล้วที่ว่าไม่ควรตั้งเต็นท์ให้ตรงกับต้นไม้คู่กัน
อ่าแล้วก็มันคนมาด่าเยอะเลย
อ่า ใช่เพราะผมพูดไม่หมดมันจะเหมือนเราตั้ง
<laughs> ไม่ใช่จารย์พูดไม่หมดเขาดูกันไม่จบ
อ๋อ
<laughs> คือฟังก่อนนะคือเราไม่ได้มาบอกว่าคุณจะต้องทำ
อ่า อ่า
เราแค่แนะนำว่ามันประมาณนี้นะ
ครับ
นี่คือความเชื่ออีกมุมมองหนึ่ง
อ่า ครับ
อ่ะ
<laughs>
ด่าอาจารย์ไผ่ซะยับเลย <laughs> อ่ะประมาณนี้
โดยประมาณนี้
โดยประมาณนี้
ความเชื่อใกล้เคียงกันกับประตูสามบาน
อ่า
นะแต่จะเป็นต้นไม้คู่
อืม
นะครับโดยประมาณ
แล้วงี้
ครับ
อีกนิดนึงไอ้ตรงกันเนี่ยสมมุติบานที่สามเนี่ย
อ่า
อันนี้ไม่ได้กวนตีนนะไอ้บานที่สามอาจจะตรงเนี่ยแต่สึกเหลื่อมนิดนึง <laughs> อย่างนี้นับได้ไหม
อ่า อ่า ไม่นับไม่นับ
ไม่นับ
โชคดีไป
อ่าโอเค
อ่า
ถ้าพูดลองทุกคนลองไปวัดกันดูนะว่ามันตรงกันไหมนี่เรื่องนี้น่าสนใจเกี่ยวกับยุคสมัยนี้
อา ครับ อา
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นมีแต่งบ้านเป็นโทนสีดำเยอะ
ครับ
ก็เป็นเทรนวัยรุ่นสมัยนี้นะแมนเคสประตูสีดำเนี่ยเป็นไงอาจารย์
อา ประตูสีดำใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าตามที่ผมได้ยินได้ฟังมานะประตูสีดำเนี่ยไม่ค่อยมีผลเท่าไรนะ
อือฮึ อืม
อา แต่จะมีผลคือประตูสีแดง เขาจะไม่นิยมทำประตูสีแดง
อ่า
จ๊า ๆ กัน
อ้าวเอางี้ก่อนประตูสีดำเนี่ยมีผลอะไรบ้าง
ถ้าประตูสีดำมีผลอะไรบ้าง หนึ่งเลยอารมณ์เราที่เรามอง ถ้าคนโดยปกติทั่วไปที่ไม่ได้มีความชอบ
อืม
ในความเป็นสีดำ
อืม
เขาเห็นสีดำแล้วจิตใจเขาจะเศร้าหมอง
อืมอาจจะมัน
กระทบ
มันรู้สึกไม่ปลอดโปร่ง
อา รู้สึกไม่ปลอดโปร่ง รู้สึกอึมครึมอะไรก็แล้วแต่
ถ้าคุณยิ่งมีภาวะซึมเศร้าคุณอาจจะยิ่งหดหู่เข้าไปอีก
ใช่ครับ เพราะว่าสีมันก็มีผลต่อสภาพจิตใจ
อ่า อ่า
อา
ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ
ได้มีอะไรเยอะแยะ
อันนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คุณชอบสีไหนคุณทำสีนั้น
ใช่ครับ
ก็ถ้าผมมีตังค์ผมก็ทำสีดำอ่ะ
อา ก็ไม่ผิด
ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับผมผมชอบ
ใช่
แต่ถ้าคุณชอบสีชมพูอันนี้แหละถ้าถ้าลูกคุณชอบสีชมพูคุณไปทาสีดำให้ลูกก็อาจจะมีปัญหาแน่ๆอันนี้
อันเนี้ยมีปัญหาแน่ ๆ อา
<laughs> อ่ะก็ประตูสีดำก็ผ่านไปเพราะว่าไม่ได้มีผลอะไรมากแล้วประตูสีแดง
ครับ ไม่ได้มีผล ประตูสีแดงเขาเชื่อว่าเป็นประตูไปสู่โลกหน้า หรือเป็นประตูที่ ประตูสีแดงนะครับ
อ่ะ
ย้อนกลับก่อน ประตูสีแดงนี่จะนิยมทาในศาลเจ้า
อืม
ในโรงเจ หรือในอะไรเนี่ยที่เป็นสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเชื่อมพลังงานอะไรบางอย่างเหมือนเป็นการเชื้อเชิญพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา
อือฮึ
แต่ถ้าประตูสีแดงอยู่ในบ้านเราเนี่ย มันจะเชื่อว่า อันนี้ตามความเชื่อนะของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
อ่า
ย้ำว่าไม่เหมือนกัน แต่เชื่อว่าประตูสีแดงในบ้านเนี่ยจะเป็นประตูของวิญญาณ ให้วิญญาณเข้าผ่าน
อ่า
ให้เข้าออก อาการประตูสีแดงเนี่ยจะหนักกว่าประตูตรงอันสามบานอีก
อ่าอุบไปก่อน
อุบไว้ก่อน
เผื่อมีครั้งหน้ามีประตูสีอื่น
อา
เราค่อยมารวมสรุปกันอีกที
ครับ
อ่ะมาถึงเพลงยุคเราเลย
อา
ของพี่พี่บอดี้สแลม
ครับ
นาฬิกาตาย
อา
อ่า
<chuckles>
เด็กรุ่นนี้อาจจะไม่เคยฟัง <laughs> อ่ะนาฬิกาตายเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าถ้านาฬิกาตายแล้วเนี่ยควรไม่ควรแขวนไว้ในบ้านหรือไม่ควรไปเก็บไว้ต่อ
อา อา ครับ
เพราะว่าอาจจะเกิดความสูญเสียสิ่งไม่ดี
อา
อาจจะมีคนตาย
นาฬิกาตายไม่ควรเก็บไว้ในบ้าน หรือนาฬิกาที่หยุดเดิน
อืม
ก็คือว่านาฬิกาเนี่ยเป็นเครื่องบอกเวลา
อ่ะ
อา ดูก่อนว่านาฬิกาเป็นเครื่องบอกเวลา
อือฮึ
แต่ว่าเมื่อนาฬิกาหยุดเดิน มันก็เปรียบเสมือนว่าการโคจรการเดินทางของเวลาเนี่ยในบ้านเนี่ยมันได้หยุดลงแล้ว
อืม
มันเป็นความเชื่อ
อืม
อาจจะพูดผิดก็ได้
อ่ะ
แต่ว่าถ้านาฬิกาตาย นาฬิกาถ่านหมดก็ให้เปลี่ยน
อือฮึ
เพื่อไม่ให้ใจเราเนี่ยมันจมปลักกับเวลา
อือฮึ
ที่มันหยุดนิ่ง อันนี้โดย
อืม
โดยประมาณ แต่จริงๆแล้วมันเป็นอาถรรพ์อย่างหนึ่งเรื่องมิติ เพราะนาฬิกาเนี่ย
อืม
เชื่อว่าเป็นการเดิน มันเป็นการเคลื่อนไหวของพลังงานบางอย่างภายในบ้าน
อื
แต่เมื่อนาฬิกาที่เป็นเครื่องบอกเวลามาก่อนเนี่ย
ม อ่า
ได้หยุดลง จะทำให้มิติบางอย่างในบ้านเราเนี่ยมันหยุดลงไปด้วยอาจจะเป็นเรื่องเงินทองเรื่องโชคลาภหรืออะไรก็แล้วแต่ตามหลักความเชื่อของแต่ละที่
อืม อืม
ก็จะหยุดลงด้วยจึงนิยมทำให้นาฬิกาเนี่ยเดินตลอดอันนี้ไม่ไม่นับถึงนาฬิกาที่เป็น
ที่จะต้องเขย่าอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าไม่นับแล้วก็ไม่นับพวกนาฬิกาที่เป็นประดับนาฬิกาโบราณประดับเนี่ยแต่ถ้าให้ดีก็ให้มันเดินเนี่ยก็จะดีกว่าโดยประมาณ
แล้วสมมติผมผมมีนาฬิกาเรือนนี้
อ่า
ของปู่ที่เสียไปมันไม่เดินแล้ว
ครับ
แต่ผมแล้วก็ไม่อยากไปยุ่งอะไร
อ่า
เพราะว่ามันคือเวลาสุดท้ายที่อยู่กับปู่แล้วเป็นตรงเวลานั้นเลย
อ่า
เราเก็บไว้มันเป็นเรื่องดีไหม
เป็นเรื่องดีไหมมันก็อยู่ที่เราอยู่ที่เราใจเรายังไงถ้าใจเรายังห่วงหาอาทรกับปู่
อืม อืม
ที่เสียไปกับเวลาห้วงเวลาตรงนั้นน่ะเราก็อาจจะเก็บตรงนั้นเอาไว้เป็นความทรงจำไประลึกนึกถึงท่านก็ได้ในคุณงามความดีที่ท่านทำไว้
อืม
แต่ถ้าเราอยากจะ move on ออกจากเราก็ทำให้มันเดิน
อืม
เวลาก็จะเดินต่อมันก็เหมือนเป็นกุศโลบายให้เราดำเนินชีวิตไปอีกรูปแบบหนึ่ง
เพราะว่าอย่างตอนเด็กๆเนี้ย ปู่ผมเสียไปตั้งแต่ตอนเด็กเขาก็จะมีนาฬิกา
อ่า
ผมก็เคยนาฬิกามันหยุดไปตั้งแต่เขาเขามีชีวิตละ
อ่า
แล้วพอเขาเสียไปมันก็ยิ่งหยุดตรงนั้น
ครับ
ผมก็ไม่ได้ไปปรับอะไร แล้วตอนเด็กเราก็ไม่ได้มีความรู้ที่ต้องไปเปลี่ยนถ่านอะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็เคยเอามาใส่ติดตัวเพราะว่าเป็นความมั่นใจเวลาผมจะไปทำอะไรตอนนั้นสมัยก่อน
อ่า ครับ
อย่างนี้ก็ก็แล้วแต่เราสุดท้าย
แล้วแต่เราสุดท้ายใช่
เออถ้าใครที่มีนาฬิกาคนรักพ่อแม่
อ่า
ที่แบบท่านเสียไปแล้ว
ครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนธงเปลี่ยนฐานเขาเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้
ได้ไม่มีปัญหา
ของนี้มันอยู่ที่จิตใจเรา
ใจเราใช่ครับ
อืมพอพูดถึงนาฬิกา
อ่า
ที่หยุดหยุดเดินเนี่ย
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่พูดถึงสิ่งนี้
อ่า
ปฏิทิน
ครับ
ที่หมดปีแล้ว
อ่า
มันมันเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างแล้วก็มีผลเสียยังไงไหม
ถ้าตามหลักความเชื่ออีกแล้วมันก็จะมีผลว่าเหมือนกับว่าเรามีพลังงานเก่าของปีที่แล้วอ่ะมันยังตกค้างอยู่
อืม อืม อ่า
ก็คือปฏิทินที่เราดูยิ่งเป็นปฏิทินที่เราดูเราจดเราจ้องเราชี้เราจับทุกวันเนี่ย
อ่า
มันจะมีพลังงานลบตรงนั้นน่ะที่มันสิงสถิตอยู่ในปฏิทิน
อ่า
อ่าเมื่อมันขึ้นปีใหม่แต่ปฏิทินยังเป็นปฏิทินเก่า
อืม อืม
พลังงานตรงนั้นน่ะที่เราเคยจดเคยจ้อง
อืม
จับปฏิทินน่ะมันก็ยังค้างอยู่พลังงานดีมันไม่ค่อยอยู่หรอกมันจะชอบอยู่พลังงานที่เป็นพลังงาน
อ่า
ลบเขาจึงไม่นิยมเก็บกันไว้
อืม
อารัมภบทคล้ายๆกับนาฬิกา
อืม
นะครับแต่ว่าถามว่าควรจะเอาทิ้งเอาเปลี่ยนไหมควรเพราะว่าถ้าเราเผลอหลงไปดูปฏิทินเก่าเนี่ยเราอาจจะหลงวันก็ได้
<laughs> อาจจะไปทำงานผิดวันนะ
อ่า อ่า
อันนี้ผมเคยเป็นด้วย
<laughs>
<laughs> อ่าแต่แต่จริงๆพูดถึงปฏิทิน ก็คงจะน้อยเคสนะที่หลายๆคนจะมีความผูกพันกับปฏิทิน ซึ่งมันต่างกับนาฬิกา
อ่า ใช่ครับ
เพราะนาฬิกามันคือวัสดุที่โอเคนู่นนี่นั่นนะ แต่ปฏิทินก็คงไม่มีใครเก็บรักษาหรอกมั้ง นอกจากจะเป็นปฏิทิน rare item
อ่า
เพราะยุคนี้มันมี
ใช่
ปฏิทินที่เป็นรูปไอดอล
อ่า
เกิร์ลกรุ๊ปต่างๆ
อ่า
อ่า อาจจะเก็บรักษารักษาไว้ก็ก็ไม่ผิดถูกไหม
ครับไม่ผิด
แต่ว่าอย่ามาแขวน เพราะว่าเดี๋ยวจะหลงวัน
ใช่
อืม แต่สำหรับผมปฏิทินนี่ เป็นสิ่งที่เตือนใจดีนะ
ครับ
เพราะห้องผมมาปฏิทินเยอะๆจะได้จากงานนู้นงานนี้มาเยอะมากเวลาผมมาดูอีกทีเนี่ย
อืม ครับ
มันจะเลยเดือนบางอันเลยปีไปแล้ว
อา
ซึ่งมันเตือนใจผมว่าที่นี่กูไม่มีเวลากลับมาดูแม้กระทั่งเปลี่ยนหน้าปฏิทินเลยเหรอวะ
อืม
เออมันมันก็เป็นสิ่งที่เตือนใจดีเหมือนกันนะ
ใช่
หลายๆคนลองกลับไปดูปฏิทินที่ห้องตัวเองหรือที่บ้านตัวเองนะว่า
อืม
บางทีมันอาจจะไม่ยังยังไม่เลยปีหรอกแต่ว่าเราไปเปลี่ยนหน้าเดือนมาหรือบ้างหรือยังเราได้ไปดูบ้างหรือยังว่าวันนี้เดือนปีอะไร
อา ใช่
ไม่ใช่ว่ายุคนี้มันยุคคือยุคทำงานอะนะ
ครับ
อ่าก็นั่นแหละก็ลองลองดูวันเวลาของตัวเองหน่อย
อา
อย่าทำงานจนเลยวันเลยคืน
ใช่
นะบอกไอ้คนข้างหลังนะ
ใช่
อ่ะประมาณนี้
<coughs> ครับ
หัวข้อถัดไป
นะ
จานชามแตกกระจกแตกกระจกร้าว
อา อา
เออ
ของแตกหัก
โอ้โหอันนี้ไม่ต้องพูดพูดถึงอาถรรพ์เลย
อา
พูดถึงที่บ้านก่อนเลยถ้าผมทับแตกผมก็โดนด่าแล้วนี่คืออาถรรพ์สุดๆถ้าคุณไม่มีเมียคุณก็จะโดนพ่อแม่ด่า
ใช่ อาถรรพ์แรกเลย <chuckles> อา
แต่ถ้าคุณมีเมียคุณก็จะโดนเมียด่า
อา
นี่คืออาถรรพ์สุดๆอยู่แล้วปัดเมียปัดพ่อแม่เอาไปก่อน
อะ
มันมีอาถรรพ์อะไรที่เราต้องกลัวไหม
อาถรรพ์อะไรที่ต้องกลัวไหม ถ้าสมมุติว่าเราทำ
อืม
ก่อนว่าทำถ้วยชามแตกหัก อาถรรพ์มีอยู่แล้ว
อืม
มันอาจจะเป็นลางบอกเหตุว่าเราอาจจะเกิดเรื่องแตกร้าว หรือทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างคนในครอบครัวเราก็เป็นได้
อืม ตีในหนังเนี่ยอุ๊ยเพลง
อาใช่ กรอบรูป
กรอบรูปแตก
แตก ถ้วยแตก ถ้วยหลุดมือ
โอ้นี่คือสิ่งที่ด้วยความที่เราเสพหนังเสพหนังให้เด็ก
อา ครับ
ผมกลัวกรอบรูปแตกมากที่สุดแต่ไม่ได้กลัวว่าผมก็ก็มีความกลัวนิดนึงว่ากลัวจะมีอาถรรพ์นั่นแหละผมก็เลยมักจะรูปรูปผมจะมักจะไม่มีกระจกเลย
อา อา อืม
จะเป็นถ้าไม่เป็นขึงผ้าใบก็จะเป็นรูปที่แปะเพียวๆ
อา อา
เอออย่างนี้ก็ปลอดภัยไปอย่างหนึ่ง
ปลอดภัยไปอย่างหนึ่งใช่
อ่ะถ้ามันสมมุติมันมีมันจะเตือนเหรอนี่คือ
มันเป็นเหมือนลาง ลางบอกเหตุ
ลางบอกเหตุ
อะ ยกตัวอย่าง ตอนหนึ่งในสมัยตอนที่ผมเด็กเนี่ย อะ ผมมีรูปอยู่รูปหนึ่ง
อืม
อะ ผมก็วางไว้บนหิ้งบนอะไรของผมเนี่ย
อืม
แล้ววันนั้นผมไปเที่ยวเล่นบ้านเพื่อนดึก
อืม
ไม่ได้ดึกหรอก บอกเขาว่าไปเที่ยวบ้านเพื่อนแหละ แต่ว่ามันดึกแล้วก็ติดหล่มไง เล่น แล้ววันนั้นน่ะพ่อกับแม่ติดต่อผมไม่ได้ เพราะผมลืมเอาโทรศัพท์ไป แล้วรูปที่ผม รูปของผมอะ ที่ผมเอาวางไว้บนหิ้งอะ
อืม
อยู่ดี ๆ อะลมมันพัดตกลงมา เขาก็ใจคอไม่ดีว่าลูกจะเป็นอะไรไหม นู่นนั่นนี่ ผลสรุปก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ผมก็กลับบ้านมาปกติ
แต่จริงๆแล้วคุณแค่ไปเกเรเฉยๆ
ไปเกเรเฉย ๆ
อ่า
แต่มันดันมีลางไม่ บางอย่างที่กรอบรูปมันหล่นลงมาแตก
เขาอาจจะไม่ได้บอกเหตุพ่อแม่คุณ
อา
ถ้าจะบอกเหตุคุณว่ากลับมาคุณโดนแน่หรือเปล่า
<chuckles> อาจจะเป็นอย่างงั้น
อ่าอาจจะก็ก็ได้ถูกไหมแต่ว่าคุณดันไม่อยู่เห็นว่ากรอบรูปตก
อา ใช่ <chuckles>
คุณเลยซวยแล้ววันนั้นโดนไหม
โดนบ่นเลย ไปไหนมา ทำไมกลับบ้านดึก
<laughs> อ่า
โอ๊ยหูชาเลยกันทีเดียวนะ
อ่ะประมาณนี้
โดยประมาณนี้โจ๊ก
แต่มันอันนี้เบสิกจัดๆเลยนะเรื่อง
ๆ ครับ
จานชามแตกกรอบรูปแตกจริงๆก็ไม่ควรเก็บไว้หรอกเพราะว่าต่อให้ไม่มีอาถรรพ์มันคือสิ่งอะไรจานชามแตกกระจก
อาถรรพ์ อา
มันคือสิ่งมีคมอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้าคุณเผลอไปใส่ลังใส่กล่องคุณเด็กเล็กเล่นอาจจะบาดนิ้วบาดอะไรก็ได้
ใช่ ใช่ครับ
อาจจะเป็นบาดทะยักได้นั่นก็คือสิ่งที่ความเป็นจริงที่มัน
ความเป็นจริงไม่ควรที่จะเก็บไว้
อ่ามันไม่ควรที่จะเก็บอยู่แล้ว
ใช่
คงไม่มีใครเก็บอยู่แล้วล่ะ
อา อย่าง
ในกรณีไหน
ในกรณีอาจจะเป็นถ้วยชามที่เป็นงาน ที่ระลึกสำคัญทางจิตใจเขาอาจจะเก็บไว้
อ๋อ อ๋อก็คือกองแบบอ่าผมนึกภาพออกแล้วเครื่องปั้นดินเผา
อ่า
feel แบบว่าตั้งโชว์แบบไฟส่องๆหน่อย
อ่า
เศษแตกหักกองกองอยู่แต่พูดถึงเนี่ยถ้าไว้อย่างนั้นคงไม่มีใครไปเล่นหรอก
ไม่มีหรอกนะ
อืมแต่มันก็ไม่ดีอยู่ดีอ่ะถ้ามันจะร่วงหล่นลงมา
ก็ถึงบอกว่าควรจะนำสิ่งพวกเนี้ยไว้ในสถานที่ที่เขาควรจะอยู่
หัวข้อต่อไป
ครับ
ต้นไม้
ต้นไม้
หลายๆคนเดี๋ยวนี้ติดแกรมปลูกต้นไม้ผมก็เป็น
อ่า
<laughs> ปลูกต้นไม้เยอะแยะไปหมดอ่าข้างหลังเรานี่ก็มีต้นไม้ต้นไม้ที่ตายแล้ว
ครับ ครับ
มันเป็นยังไงเราสามารถไว้ที่บ้านได้ไหม
ต้นไม้ ต้นไม้ที่ตายแล้วถ้าตามหลักความเชื่อ
อืม
เขาก็จะไม่นิยมเก็บต้นไม้ที่เคยปลูกแล้วมันตายเนี่ยที่มันเหี่ยวแห้งตายโดยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไว้เพราะมันจะส่งผลให้พลังงานบางอย่างภายในบ้านแล้วเนี่ยเศร้าหมองไปด้วยก็คือจิตใจเรามองต้นไม้ที่มันเหี่ยวมันเฉา
อื ม อืม
จิตใจเรามันก็เศร้าหมองถ้าเรามองต้นไม้ที่มันเบ่งบานจิตใจเราก็เบิกบานตาม อันนี้โดยพื้นฐานเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าต้นไม้ที่มันเหี่ยวมันเฉาแล้วไว้ในบ้านจับพลัดจับผลูไฟไหม้ขึ้นมาแล้ว
อืม อ่า
เรียบร้อยเลย
โอ้ขึ้นชื่อว่าต้นไม้พอมันไม่มีความอุดมสมบูรณ์ของน้ำไม่มีความชื้นมันก็คือไม้ที่จะพร้อมจะติดไฟดีๆนี่เอง
อ่า ครับ ใช่
อ่า
นะ
แล้วบ้านเราก็ร้อนขนาดนี้อืมอ่ะก็จริงๆก็หลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยเก็บอยู่แล้วแต่ก็อาจจะเอาไปทำฟืนทำปุ๋ยต่อ
ฮะ ใช่
อันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งไป
อีกกรณีหนึ่ง
แต่ก็ยังอาจอย่างอย่าง ผมสัมผัสกับตัวมาก็คือเป็นอย่างที่อาจารย์ไผ่พูดจริงๆว่าอาจจะมองไปแล้วรู้สึกว่าแห้งเหี่ยวเหี่ยวเฉา
ใช่ครับ
เพราะว่าอาจอย่างผมเคยปลูกต้นไม้
ครับ
โอ้โห พงบพงมยังดีเลย
อ่า
เป็นหลายเดือนเลยใส่ปงใส่ปุ๋ยอันไหนว่าดีซื้อมาแพงเพิงไม่สนใจใส่ไป
อ่า
ตอนนั้นเขา on tour ถ่ายงานเยอะหน่อยไม่มีเวลาอยู่เกือบเดือน
อืม
กลับมาเรียบร้อยเราก็ <laughs> นั่งมองกระถางอยู่หลายเดือนเลย
เหรอ
เออ ว่าเราก็ดูแลมาไงเออแล้วพอเราไม่อยู่เราไม่มีเวลาดูแลมันก็ติดเศร้านะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
เออ เป็นอย่างนั้นอ่ะ
เนี่ย
นี่ก็คือเรื่องเล็กๆน้อยๆไปหัวข้อต่อไป
ประมาณ ครับ
อาถรรพ์ประจำบ้าน
อืม
อันดับที่หนึ่งเมีย
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับพวกเราวงเล่า
อ้าว
<laughs> ไอ้คุณสี่มา
โดเป็นนัด
โอ้ส่งให้กันหน่อยเนี่ย วันนี้พบกับพวกเราวงเล่า
เหี้ยเหมือนรอบนั้นเลยเป๊ะ
แต่คุณก็มีสติกับผมหน่อย คุณหลุดไปแล้วคุณหลุดไปแล้วอ่ะ ตลกอ่ะ
ย้าย
กูยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่
ยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่ไม่ได้สั่งให้ให้ขำสั่งให้เข้ารายการ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว
ว่ายาวแล้วเทปเนี่ย